กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกเณรชื่อสมณเณร โน บุโอ
โนบุ
โนบุ แปลว่าบวชไม่สึก
สา
สาธุนี่เนาะ ทาคาชิน่า
เอา
ขอยืนยันอ้าวแปลว่าขอยืนยันเนาะ ไม่ทราบแปลอย่างนี้เปล่าเนี่ย อายุ15 ปี มาจากจังหวัดคานากาวะ นี่มันอยู่ทางไหนทางอีสานหรือทาง
ญี่ปุ่น
เอาประเทศญี่ปุ่นเนาะอ๋อ ประเทศญี่ปุ่นครับ อ๋อตะวันออก ทางตะวันออกไง นี่นะ นี่ภาคตะวันออกนี่จ้ะ นี่สำเนียงวัดพระธรรมกายต้องแบบนี้นี่นะ สาธุ โอ้นี่ท่านเตรียมพร้อมทีเดียวนี่นะจ๊ะ นี่จะไปขยายวิชา ที่ทาง ภาคตะวันออกเรียนนะ ลูกเณรนบียมพ่อเป็นคนญี่ปุ่น ยอมแม่เป็นคนไทย ตอนเป็นเด็กๆยอมแม่มักพาลูกเณรไปทำบุญที่ศูนย์ของวัดพระธรรมกายในเมืองคานากาวะครับ
สา
สาธุโอสุดยอดโยมแม่เลยเนาะ ลูกเณรได้บวชเป็นสมณเณร ครั้งแรกเมื่อตอนอายุได้9 ขวบ
สา
สาธุจ้ะ โดยบวชที่วัดพระธรรมกายโตเกียว
สา
สาธุนี่นะ และว่าไปภาคเรียนก็จะมาบวชทุกครั้งเลยครับ
สา
สาธุโอ้นี่ เส้นทางสมณเณรโนอุโบะคือนักบวช นี่ ได้บรรพชาตั้งแต่ยังเยาว์วัยนี่จ้ะ สาธุ มีบุญมากเลยได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยนี่นะจ๊ะ เพราะชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏก็ต้องเป็นนักบวช อยู่ดีนี่นะจ๊ะ นี่จะเมื่อบารมี เต็มเปี่ยมแล้วหรือมากขึ้น นี่จะตั้งอยู่ในเพศของนักบวช เพศ ภิกษุสมณเณรอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ และในครั้งที่6ก็ได้มาบวชในโครงการยุวธรรมทายาทนานาชาติ
สา
สาธุจ้ะ ที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยครับ ตอนนั้นน่ะพอจบโครงการแล้วเนี่ย ในใจลูกเณรก็ยังอยากจะบวชต่อครับ
สา
สาธุโอ นี่มาเพื่อการนี้เลยนะ แต่ก็ต้องกลับไปเรียนที่ญี่ปุ่นให้จบป.6 ก่อน เพื่อจะได้พูดภาษาญี่ปุ่นให้คล่อง
ครับ
นี่นะไปทบทวนภาษา
ครับ
นี่นะไปจะต้องไปเผยแผ่ตรงนั้น
ครับ
นี่เนาะ แล้วชาวญี่ปุ่นอยู่ทั่วโลกด้วยอย่างนี้ ระหว่างนั้นลูกเณรก็ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ แล้วก็มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายคณะกว่าเป็นประจำเลย
สา
สาธุจ้าโอ้นี่เกิดมาสร้างบารมีเนาะ พอเรียนจบป.6 ก็รีบเลยด่วนจีบินข้ามฟ้า เดินทางมาบวชยุวธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายไทยแลนด์
สา
สาธุ ในทันทีเลย อย่างนี้จะถูกต้องเลย โดยครั้งนี้เนี่ย เลิกเณรตั้งใจจะบวชสร้างบารมีแบบวันต่อวันครับ
สา
สาธุ โตขึ้นอย่าสึกเด้อออกไป
ครับ
นี่นะ ขุนศึกต้องทุ่มใจยัดสู้ นี่นะ ฟ้าถล่มดินทลายบ่ยั่น อีกบรรทัดมาช่วยกันแต่ง <laughs> ช่วงแรกที่อยู่เมืองไทยเนี่ย ลูกเณรต้องเรียนภาษาไทยด้วย เพราะตอนนั้นยังอ่านและเขียนภาษาไทยไม่ค่อยได้ หลังจากเรียนภาษาไทยได้1 ปีก็ มาเรียนนักธรรมและเรียนภาษาบาลีต่อทันทีเลยครับ
สา
สาธุโอ้มาเพื่อการนี้เลยเนาะ นี่ได้3 ภาษา
ครับ
ภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยภาษาบาลี นี่เนาะ และเพราะมีพระเดชคุณหลวงพ่อเป็นกำลังใจของลูกเณร แล้วก็มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง คอยฝึกอบรมให้สามเณรทุกรูปเป็นสามเณรที่ดี มีความรู้คู่คุณธรรม โอ้ตรงนี้ต้อง ชื่นชมพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนี่นะจ๊ะ ที่ให้ ความเอาใจใส่ดูแล น้องเณรเป็นอย่างดีเลย ลูกเณรก็สามารถทรงไวยากรณ์ และก็สามารถผ่านนักธรรมชั้นโทได้ ภายในเวลา2 ปีครับ
สา
สาธุจ้า ลูกเณรและเพื่อนๆสามเณรเนี่ย ต้องเข้าเรียนภาษาบาลีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในช่วงบ่าย2 โมงถึงบ่าย4 โมงครึ่ง แล้วก็ทำข้อสอบทุกวันเสาร์ พอถึงวันศุกร์เสร็จก็วันรุ่งขึ้นก็สอบเลย
ครับ
ซึ่งทุกวันหลังจากเลิกเรียน รับบุญประจำวันและทำวัดเย็นนั่งสมาธิเสร็จแล้ว นี่เราจะบวชแล้วนี่ไม่ว่าจะเป็น ภิกษุสามเณรต้อง นี่นะจ๊ะรับบุญ แล้วก็สวดมนต์วัดเช้าวัดเย็นก็นั่งสมาธินี่นะจ๊ะ พอนั่งสมาธิเสร็จแล้วลูกเณรก็จะมาแปลหนังสือบาลี ทำความเข้าใจและก็ทบทวน บทเรียนที่ได้เรียนมาในแต่ละวันก่อน
สา
สาธุจ้าดีมากเลย จึงจะเข้าจำวัดนะครับ นี่นะถึงจะเข้านอนเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วจะตื่นมาแปลบาลีอีกครั้งหนึ่งตอนตีสี่
สา
สาธุ โอ้โหเรียกว่าใช้ทุกอนุวินาที ให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมีเนาะ ซึ่งในช่วงแรกที่ ได้เรียนบาลีเนี่ย ลูกเณรก็ต้อง ใช้ความพยายามมาก เพราะว่าต้องทำความเข้าใจถึงสองภาษาไปพร้อมกัน คือทั้งภาษาไทยและก็ภาษาบาลีครับ ถือว่ามีความเพียรมากนะจ๊ะ แต่หลวงพ่อครับ เมื่อความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น แต่ความที่ลูกเณรขยันอ่านและแปลบาลีมากขึ้น ทำให้ก่อนสอบนะจ๊ะ ลูกเณรสามารถอ่านหนังสือแปลบาลีทั้ง4เล่มได้ทั้งหมด3รอบอย่างมีความสุขครับสาธุนี่จะอย่างมีความสุขด้วยอย่างมีความสุข ไม่ใช่อย่างมีความทุกข์นี่เนาะ หลวงพ่อครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานี่ลูกเณรและเพื่อนๆสามเณร ต้องช่วยกันรับบุญอย่างหนัก ในการป้องกันน้ำท่วมนั่นแหละบุญหนักทีเดียวเลยจ้ะเพราะต้องแบกกระสอบทรายนี่นะ นี่จ้ะ นี่ได้กำลังหนึ่งคือกำลังของลูกเณรทั้งหลายนี่นะจ๊ะ นอกเหนือจาก พระนี่นะจ๊ะ ในการป้องกันน้ำท่วม ทำให้มีเวลาทบทวนบทเรียนไม่มากเหมือนทุกๆปีก็ตาม แต่ว่าเมื่อวันสอบบาลีสนามหลวงมาถึง พอได้เห็นข้อสอบกันนั้นลูกเณรก็ยิ้มทันทีครับ นี่เพราะสบายมาก หมอแตกแหลกแล้วเนี่ย ลูกเณรทำข้อสอบได้สาธุ แล้วมาถึงวันประกาศผลสอบ ลูกเณรก็ต้องยิ้มไปยิ้มมา ยิ้มซ้ายยิ้มขวา อย่างภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง นี่เนาะ ที่ได้รับทราบว่า ลูกเณรสอบผ่านบาลีประโยค 1-2 ได้ครับ สาธุโอ้เก่งเนาะ นี่ว่าที่นาคหลวงนะ นี่นะ ต่อไปลูกเณรในปีติและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก โอ้ทุกๆคนก็ปีติและภาคภูมิใจนะจ๊ะ ที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และมีปิติมากนั้น เพราะลูกเณรเป็นสามเณรจากประเทศญี่ปุ่นรูปแรกที่สอบผ่านพระบาลีสาธุโอ้นี่ลงในบันทึกประวัติศาสตร์เลย นี่นะในจดหมายเหตุของวัดพระธรรมกาย และได้เป็นส่วนหนึ่งที่นำแชมป์มาถวายพระเดชคุณหลวงพ่อครับสาธุโอ้นี่เนาะ ซึ่งปีนี้ไม่ว่าจะเป็นบาลีประโยคสูง วัดพระธรรมกายของเราก็เป็นแชมป์สาธุ บาลีประโยคต้น วัดพระธรรมกายของเราก็เป็นแชมป์ สาธุและรวมทุกประโยคเราก็เป็นแชมป์เช่นกันครับสาธุโอแชมป์จนเคยนี่เนาะ
แชมป์แชมป์จนเคยไม่แชมป์นั้นไม่คุ้นเคยเป็นแชมป์จนรู้สึกเฉยเฉย แชมป์แชมป์จนเคยไม่แชมป์นั้นไม่คุ้นเคยเป็นแชมป์จนรู้สึกเฉยเฉยเพราะแชมป์จนเคยทุกปี แต่มาปีนี้เราจะยกชั้น เราพร้อมใจกันสร้างฝันให้เป็นจริง แม้สอบพระบาลีจะยากเพียงยิ่งแต่เราคนจริงจะสร้างสิ่งอัศจรรย์ เย้ จะยกชั้น ยกชั้นให้ลั่นจักรวาล แชมป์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 
ถ้าพูดภาษาต่างดาวก็ We are the champion โอ้
And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.
Sing it then, done with the champions.
We are the champion เนาะ และที่สำคัญปีนี้วัดพระธรรมกายมีผู้สอบผ่าน ปริญญา9ได้ถึง6รูปครับ สาธุ แล้วก็ขอบอกมีสามเณรนาคหลวง1รูปด้วยครับสาธุ ลูกเณรยังฝันไว้ลึกๆนะครับว่าจะต้องเป็น สามเณรนาคหลวงนำความสำเร็จมาถวายหลวงพ่อให้ได้ครับสาธุ โอ้ถ้าสามเณร นาคหลวง นี่นะ ที่ ชื่อว่าสามเณรโนโบทาคาชิน่านี่ โลกต้องจารึกชื่อนี้ไว้เลย นี่เนาะอ๋อนี่มหัศจรรย์เลยเนี่ย เอาให้เป็น รูปแรกของโลกนะลูกนะ ลูกเณรนี่ เนาะ แล้วเด็กเขาเป็นตัวแทนลูกๆสามเณรเปรียญธรรม กราบขอบคุณพระเดชหลวงพ่อที่เมตตาให้ลูกเณร ได้มาสร้างบารมีอยู่ในที่ที่ดีที่สุด คือที่วัดพระธรรมกาย ได้ไปอยู่กับผู้ที่โลกเณรรักมากที่สุดคือพระเดชคุณหลวงพ่อ อ๋อโอ้หวานอย่างนะ นี่ ลูกเณรสวีท และอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกเณรดีใจมากเนอะ พระเจ้าพระเดชคุณหลวงพ่อเมตตาจัดให้มีโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมขึ้น ไปมีสามเณรมาบวชเพื่อศึกษาภาษาบาลี ในการนี้ลูกเณรขอเชิญชวนเพื่อนน้องๆที่จบ การศึกษาชั้นประถมปีที่6ทุกคน ให้มาบวชเป็นสามเณรนะจ๊ะ หน่อแก้วเปรียญธรรม เป็นหน่ออ่อนๆนี่นะจ๊ะแต่ว่าใสปิ้ง ที่วัดพระธรรมกายกันเยอะๆนะครับ จะได้มีโอกาสเรียนพระบาลี อันเป็นคำสอนที่ดีที่สุด เพราะเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะได้มาช่วยกันสืบต่อ อายุพระพุทธศาสนาให้เจริญยั่งยืน เหมือนครั้งสมัยพุทธกาลร่วมกันครับ สาธุโอ